สวัสดีครับผมเกรทตี้ ฟรีสไตล์วันนี้อยู่ที่คลองแสนแสบนะครับ จะมาดูเรือนะครับ อยู่นู่นครับเรือกำลังจอดเทียบท่าเรือม.รามคำแหงนะครับ
ตอนนี้เกสอยู่บนสะพานอะไรครับ
สะพานเขียวนะครับ
สะพานเขียวนะครับสะพานข้ามคลองนะครับ
ครับ
ตอนนี้มาดูเรือนะครับเรือกำลังจอดเทียบท่า ม.รามคำแหงนะครับ
ครับ เรือก็จะผ่านมาตรงนี้แล้วก็จะไปตรงนี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้าประมาณ
เรือเบอร์อะไรครับ
55ครับ
เบอร์55นะครับ พบเหมือนเสียงหัวเราะเลยนะครับ555คนยังเยอะอยู่นะครับ
ครับแต่ยังไม่มีกลับเรือนะครับ
ตอนนี้ประมาณ 7:30 นแล้วนะครับ
ครับ เรือมาสองฝั่งครับผมสัมผัสได้ว่าเรือ มาฝั่งนั้นด้วยนะครับ
ท่านี้ผู้โดยสารขึ้นเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
แต่ท่าเรือที่เยอะที่สุดคือท่าเรืออะไรครับ
ท่าเรือประตูน้ำครับ
ท่าเรือประตูน้ำนะครับรองลงมาก็เป็นท่าเรือม.รามนี่นะครับ
อาจจะเป็นนะครับ
ครับ เยอะทุกเช้าเลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
เรือมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ออกจากท่าเรือแล้วนะครับ
เบอร์55นะครับเรือจะผ่านมาตรงกลางนะครับ
กำลังจะลอดเราแล้วนะครับ เบอร์55นะครับดูชัดๆเลยนะครับ โอ้ชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ
แล้วก็เรือจะต้องกะจังหวะเพื่อล่อตรงนั้นให้พอดีนะครับ ต้องชะลอนิดนึงนะครับ
ลอดสะพานนะครับซอยราม 43/1 นะครับ
ใช่ครับ
เป็นสะพานรถวิ่งนะครับ
ใช่ครับ ต้องรอให้พอดีนะครับ
โอ้ ตรง สะพานก็จะมีสีแดงระบายไว้นะครับป้องกัน การชนนะครับ
แล้วเขาบอกว่าป้ายนี้นะครับเขาบอกว่าจำกัดความเร็ว 28 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
วิ่งเร็วไม่ค่อยได้นะครับ
เพราะว่าถ้าวิ่งเร็วมันจะเสียหลักแล้วชนสะพานนะครับ
ครับ จำกัดความเร็วเฉพาะ เรือนะครับ28นะครับ
สูงสุดประมาณ50นะครับ
กำหนดโดยกรมเจ้าท่านะครับ
ครับ เมื่อกี้ผมเห็นปลาชนด้วยนะครับอยู่นี้
เอาเรือฝั่งนี้ก็มาครับ
เอาเรือฝั่งนู้นก็มาครับ
โอ้ ตอนนี้เรือ
เบอร์
ถ้าแบบนี้ครับกำลังมุ่งหน้าออกไปนอกเมืองนะครับ
ครับ
ไปท่าเรืออะไรครับ
ไปท่าเรือพระศรีบุญเรืองเพื่อไปรับคนไปทำงานนะครับ
และก็เป็นที่จอดเรือด้วยนะครับเป็นอู่เรือครับ
เบอร์13นะครับ ฝั่งโน้นเบอร์18ชะลอความเร็วที่18นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะเหลือ10แล้วมั้ง
เบอร์13นะครับ
โอ้ โอ้ เบรก
โอ้ดูชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
อ๋อที่ขับรถเหมือนที่สับเกียร์เหมือนแบบว่าขับรถเลยนะครับ อ้าว
โอ้ต้องชะลอเรือนะครับ
อ๋อรอเรือเบอร์ 18
ต้องรอเรือเบอร์นั้นนะครับ ตอนนี้กำลังจอดเทียบท่าอยู่นะครับ ต้องช้าๆนะครับ
เบรกเลย
แสดงว่า เรือลำนี้ก็จะจอดเหมือนกันนะครับให้ผู้โดยสารขึ้นเรือนะครับลงเรือครับ โอ้เรือสวนกันสวยงามมากทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย18ลงมาหน่อย มาแล้วเรือ
เบอร์ 18นะครับ สวยงามทีเดียวครับ
โอ้หักกูบอก โอ้ยมาแล้ว คนที่ยืนอยู่บนคานเรือต้องชำนาญมากเลยนะครับ
ต้องชำนาญต้องแข็งแรงด้วยนะครับ
ครับ เพราะว่าพื้นที่เรือแคบมากเลยนะครับ
ครับ
แล้วบวกกับน้ำอะไรอีกนะครับ โอ้
ลำนั้นไปยังครับ
มันก็ไปแล้วครับ
โอ้ไปแล้วครับไปแล้ว ออกจากท่าเรือไปแล้วนะครับ
แล้วก็จำกัดความเร็วตรงนั้นน่าจะประมาณ30นะครับ
สะพานที่มองเห็นเป็นสะพานซอยราม53นะครับ
ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นซอยรามคำแหง 43/1 นะครับ
43/1 นะครับ
นี่ครับมาดูจุดศูนย์กลางของสะพานนะครับอยู่นี่นะครับ
ศูนย์กลางของสะพานนะครับ
อันนี้คือบางกะปินี่คือบางทองหลางนะครับ
อ๋อฝั่งนู้นคือบางทองหลาง
คือข้ามไปนี้ก็คือบางทองหลางบางกะปินะครับ
ฝั่งนี้คืออะไรครับ บางกะปิอ๋อบางกะปิฝั่งนี้นะครับ
ชาวสองฝั่ง ชาวสองฝั่ง
วังทองหลางฝั่งนู้นนะครับ เกตี้ดูหน้ารามนะครับ
ครับ
ตอนนี้หน้ารามก็มีคอนโดเกิดขึ้นใหม่ โมดิสลามนะครับ
นะครับ ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับเห็นจากเครนนะครับกำลังยก
ครับ
เหล็กขึ้นมานะครับ
สร้างอย่างรวดเร็วเลยนะครับ
ครับนี่ครับกำลังยกเหล็กขึ้นมา
ต่อไปหน้ารามก็จะมีตึกสูงนะครับ
นี่ครับมาแล้ว เฮ้ยตอนนี้เรือมานะครับ
โอ้เรือมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เกสสายตาดีไหมครับเบอร์อะไรครับ
น่ะ66หรือเปล่า86หรือ66น่าจะ66นะครับ ใช่6ใช่ไหม ใช่ใช่
ปกติท่าเรือนี้ชอบอะไรครับชอบกลับเรือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เวลาผู้โดยสารเยอะๆล้นๆนะครับ
แต่ช่วงนี้ไม่มีเลย
เขาก็จะกลับเรือ แต่วันนี้ไม่รู้จะเห็นการกลับเรือไหมครับท่านผู้ชมครับ
ไม่น่าจะเห็นนะครับ โอ้
ไม่น่าจะเห็นนะครับเพราะว่าเรือแต่ละลำที่มาก็มีที่ว่างพอดีนะครับแล้วก็ผู้โดยสารก็ขึ้นพอดีเลยนะครับ
ครับ แต่ก่อนเรือจะมีสองประเภทนะครับ ประเภทหนึ่งคือเรือผ้าใบอย่างเดียวแต่ตอนนี้ไม่มีประตูไม่มีที่ลงนะครับ สมัยก่อนแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ มีแต่แบบลงบันไดนะครับ
ลงมาในทางเดียวนะครับ
กับเรือแบบเรือทั่วไปกับเรือดีเซลนะครับ
ครับ
ถ้าจะสังเกตเรือดีเซลก็คือควันมันจะดำหน่อยนะครับ แต่ถ้าเรือธรรมดาจะเป็นควันดำๆขาวๆนะครับ
สมัยก่อนก็จะมีเรือปากอ้วนด้วยใช่ไหมครับ
ครับแต่เรือนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่เห็นเลยนะครับ น่าจะยกเลิกไปแล้วนะครับ
จะมีแต่ปากแหลมๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
หรือว่าอาจ
เบอร์อะไรครับ
เบอร์66นะครับ
66โอ้
66เบอร์อาถรรพ์
สวยงามเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ66นะครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโค้งหน่อยโค้งหน่อยลดความเร็วโค้งลดความเร็ว โค้งลดความเร็วโอ้
เราก็จะจบคลิปโดยเรือเบอร์66นะครับ ถ้างั้นคลิปที่บอกลาผู้ชมได้เลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ
สะพานข้ามคลองแสนแสบครับ
โอ้ตอนนี้เราขึ้นมาบนสะพานนะครับจะลงสะพานแล้วนะครับ
ด้านในสะพานค่อนข้างลึกมากเลยนะครับ